ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ อาจารย์ขอฝากไว้ครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ แผ่นมงคลชะตาชีวิตคือการที่อาจารย์นะครับจะเขียนดวงชะตาชีวิตของคุณนะครับ ไว้ที่แผ่นนี้นะครับ ซึ่งจะล้อมรอบด้วยดาวที่มีตำแหน่งโดดเด่นตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเกษตรมหาจักรมหาอุดราชาโชคนะครับ เป็นตำแหน่งที่เสริมมงคลต่อตัวของท่านเองครับ สามารถที่จะนำแผ่นนะครับมงคลชะตานะครับ บูชานะครับ ไว้ที่นะฮะหิ้งพระนะครับผมใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับ หรือนะครับใส่กรอบบูชาได้นะครับ ใครสนใจนะครับให้อาจารย์เขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ เพียงแผ่นละ 150 บาทครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะบูชาดวงชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ Line @horomaster ครับ สวัสดีครับคนเกิดราศีลัคนาราศีกรกฎนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะของเดือนที่ค่อนข้างที่จะมีอะไรโลดโผนนะฮะพอสมควรครับ คนที่ผูกดวงแล้วนะฮะกลายเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะถือว่ามีจุดในเรื่องเกี่ยวกับ การงานนะครับผมนะที่ค่อนข้าง จะโอเค เกิดขึ้นนะครับ เป็นจุดในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะฮะคือในหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะครับมองในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินก่อนเลยนะฮะช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าขยันมากได้มาก ขยันน้อยได้น้อย ถ้าขยันมากก็จะมีคนส่งเสริมเกื้อกูลนะฮะแต่ถ้าขยันน้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนพร้อมที่จะจ้องเล่นงาน สร้างปัญหาให้กับคุณได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมตามนี้นะแหมพูดละลิ้นพันตามพื้นฐานดวงในหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานของคุณนั้นณขณะนี้เนี่ยนะครับโคจรอยู่ในภพลาภะ ชื่อฟังเพราะไหมครับท่านผู้ชมนะลาภะก็แปลว่าลาภผลประโยชน์นะเป็นตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรครับนะความสำเร็จนะครับมีโอกาสที่ดีที่จะมีเข้ามานะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานเนี่ยนะฮะหรือดาวการงานมีตำแหน่งเป็นประในภาษาหมอดูด้วยประแปลว่าปุบปุบปะปะนะถ้าสมมติว่าคุณได้รับโอกาสเสร็จปุ๊บแต่ว่าคุณไม่ทำหรือไม่คว้าโอกาสนั้นมันก็มีโอกาสที่จะสูญเสียโอกาสนั้นไปตลอดเลยนะต้องใช้คำนี้เพราะฉะนั้นตั้งมั่นตั้งใจได้อะไรเข้ามาในช่วงนี้ปุ๊บเนี่ยไขว่คว้าและทำให้มันเต็มที่ปุ๊บเนี่ยมันมีสิ่งดีๆที่จะตามมาในภายหลังในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับผมตรงจุดนี้เนาะส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินครับของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะดาวการเงินเนี่ยนะครับในช่วงนะฮะ ต้นเดือนจนถึงช่วงกลางเดือนเนี่ยนะฮะยังมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเสียเงินนะครับผมโดยใช้เหตุเสียเงินไปในเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายก็ได้นะเสียเงินที่เป็นเรื่องของค่าบำรุงรักษาสิ่งต่างๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวเราก็ได้ครับแต่เมื่อใดก็ตามทีที่เลยหลังจากช่วงกลางเดือนมีนาคมไปแล้วตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับดาวการเงินนะฮะจะมีตำแหน่งที่ดีเกิดขึ้นแปลว่าพื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้นะฮะพื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ต่างๆนะฮะที่ตอบแทนปุ๊บเนี่ยจะมีมุมของการกระเตื้องขึ้นนะฮะหลังจากเข้าช่วงกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไปครับนะดวงถือว่าค่อนข้างจะเริ่มดีละหลังจากนั้นไปเนาะตามนี้ส่วน เรื่องของชีวิตส่วนตัวล่ะเป็นอย่างไรบ้างตำแหน่งเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวนะครับดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับ ความรักเนี่ยถือว่าจะมีมุมแบบดีบ้างร้ายบ้างนะสับเปลี่ยนไปสับเปลี่ยนมาในช่วงจังหวะตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้พื้นฐานดวงในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยนะครับถ้าแฟนโมโหเราก็ต้องเป็นคนถอยนะแฟน แบบงอนเราก็ต้องเข้าไปง้อ อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นแปลว่าพื้นฐานดวงในช่วงจังหวะตอนนี้เนี่ยนะมันมีอารมณ์แบบว่านะความรักแบบละครนะช่อง3ช่อง7นะช่องวันนะคุกเค้ากันไปนะฮะเป็นแบบนี้จะบอกว่าจะดีแบบสุดก็ไม่ใช่เพราะมันก็มีดาวบาปเคราะห์เบียดเบียนอยู่ แต่ถามว่าจะแย่ที่สุดก็ไม่ใช่เพราะมีดาวศุภเคราะห์ก็เบียดเบียนอยู่ในตำแหน่งคู่ครองเพราะฉะนั้นอารมณ์แบบว่า ตบหัวและลูบหลังแฟนทะเลาะกับเราสุดท้ายเดี๋ยวก็มาง้อเราถ้าเราทะเลาะกับแฟนเราเป็นฝ่ายผิดนะโมโหไปแล้วปุ๊บเราก็ต้องไปง้อแฟนมันสับเปลี่ยนไปสับเปลี่ยนมาก็งงๆดีในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักช่วงนี้ยังไม่มีความตอบที่ชัดเจนในเรื่องของความรักนะฮะแต่เอาเหอะนะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นั่นแหละใครที่อยากที่จะนะปรึกษาอาจารย์ภู่มากกว่านี้เป็นการส่วนตัวก็สอบถามนะนัดหมายนะกับเลขาอาจารย์ได้ที่ line @horomaster นะครับผมมีคำตอบแบบการันตีเอาละฮะก็ขอบคุณนั้นโชคดีและเราคงได้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับสวัสดีครับ